พี่น้องทุกท่านเด้อทุกช่องกันแล้วกัน
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเอามื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มากราบพี่พ่อเพิ่นหลังจากที่เขาพรรษาบ่ได้มีโอกาสได้มากราบพ่อเพิ่นจ้าเทื่อ ก็คือจังเพิ่น ถามหาถามไทยเฮานี่ละ มันฮ้อนในเนื้อในกายศีลก่อนว่าสิมาเด้
ครับ
มาบ่ได้ มีแนวภาพไป
อืม
ศีลนี่เฮ็ดจังได๋ก็ เปิดไว้แล้วว่าซั่นแล้ว อ่ะมาก็ดีปีงวดนี้ปู่นาคให้เด็ดๆเม็ดเดียว
นี่ได้เด็ดๆเม็ดเดียวเลยพี่น้อง
เม็ดเดียวบ่ปล่อยอีกนอกจากหันคือเป็นไปแนวทางตอนเราซื้อแต่ว่าเลขในใจของปู่นาคเม็ดเดียวเลขตัวนี้ได้มาแต่ไส เลขตัวนี้ขึ้นไปวัดป่าพุทธวันของหลวงปู่ดำข้าวิสโก ซึ่งงวดก่อนน่ะปู่ดำมันก็ให้ตรงแป้งเลยเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ด เออให้ได้ตรงเป้งซึ่งไปข้างนั้นก็ พอดีขึ้นไปทำพิธีบวงสรวงกันละ
ครับ
คือจะเพิ่นยางวนเกี่ยวเฮานี่ไหม อันเลขสิออกอยู่หัวหมูนะลูกเด้อเลขสิออกอยู่หัวหมูเด้อไอ้เฮาก็กั้นไว้เนาะเพิ่นบอกได้ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้บอกแล้วเอ้ากูสิอดสาไว้เบิ่งว่าเลขหางประทัดสิออกมาตรงกับเลขที่อีปูดำให้กูนี่บ่ความเกิดเนาะ
ครับ
เสื้อบ่เลขประทัดออกมาตรงกันเป๊ะเลยเลขแปดศูนย์นะพี่น้องเด้อ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ตัวเดียว อ่าก็จะจะจะมักรวบแล้วล่ะก็กลับนั่นแม่ล่ะ อ่าขึ้นบนแล้วนางนะเลขแปดตัวเดียวอ่าส่วนผู้นางสอตัวได้ใส่ก็แล้วแต่แต่ปู่นาคนี่
แปดศูนย์ตัวเดียว
มักเลขห้า ก็เลยเอาห้าแปดศูนย์ใส่พ่อไปยังปูคนว่าเลขอยู่หัวหมู
ครับ
ปู่นาคตีหัวหมูเป็นหาดิ อ่าตีหัวหมูเป็นหาอ่าก็เลยว่าเอากันมักผู้ใดมักเลขสามตัวนะแต่ว่าปูเพิ่นบอกสองตัวคือบอกแปดศูนย์ถ้าเอานั่นตัวอื่นบ่ได้บอก
ครับ
อ่าปู่นาคก็เลยเอาเลขหาใส่เป็นห้าแปดศูนย์ในความมักส่วนตัวปู่นาคเด้อส่วนพอเพิ่นให้ตัวเดียวคือแปดศูนย์ ให้แปดศูนย์วันก่อนเพิ่นให้เจ็ดแปดแปดเจ็ดเต็มเต็มเป้งเป้งเลย
ครับ
อ่าป้าป้าเต็มวัดเพิ่นปู่นาคก็มีโอกาสได้ไปกราบไปไหว้ อ่าก็เลยว่าเอาตัวนี้ไปปล่อยตัวเดียวเอาตัวนี้ไปปล่อยตัวเดียวอ่ะระวังนะลูกเด้อมันจะถือกล้องให้เจ้าลูกโอ้ระวังระวังอย่ากวนอย่ากวนอย่ากวนอย่าให้ <laughs> นั่นล่ะได้ตัวเดียวซ้ำนั่นแหละอีแม่
ตัวเดียวโคโลบ่ปู
โคโล อืม
สองตัวคือแปดศูนย์
แปดศูนย์
สามตัวคือ
อันพี่น้องเอาใส่เอาแต่ว่าปู่นาคมักหาแปดศูนย์
โอ้ห้าแปดศูนย์
อันนี้เป็นความมักส่วนตัว
ครับ
แต่ <laughs> ว่าส่วนเลขอีพอเพิ่นเลยแหละแปดศูนย์เท่านั้น
ครับ
ตัวเดียวโคโล
อ่าไป ตัวเดียวโคโล เนี่ยไปพุ่นกันไปพ่อปอปอดปังปังปอปอดปังเนี่ย
โอ้ยอยากพ่อเล่าใส่ดิเลยอยากพ่อเล่าใส่ดิ
โทรให้ไปหาอยู่นี่หากบ่ได้ไป
คนอยู่ใส่ปู
อยู่หม่องเก่านี่แหละตอนนี้มาพำนักอยู่หม่องเก่านี่
อยู่หมองเก้าอยู่เนี่ย
อยู่หม่องเก่าเขาอยากไปไปรถตอนนี้พ่อเลย
โอ้ยยังไปง่ายสันบาดเนี่ย
โอ้ยยังไปง่าย
เออนั่นละไปพ่อพ่อเลยปู่นาคมาหาได้เพียงเลยเนี่ยสิปล่อยมัดเด็ดอีกตัวนึงเพิ่นว่าเนาะปู่นาคเลยบ่ได้ไปหา
ครับ
อ่าเพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วหลังวัดมาหันกันแต่ว่าอย่าให้ปู่นาคว่าเอานี่เอาเฉพาะเลขปู่นาค
ครับผม
อ่าอันนั้นไปหาเพิ่นเอาเองเด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นก็ปล่อยแล้วล่ะอ่าปู่นาคเอาลงช่องของปู่นาคแล้ว
ครับ
อ่าไปเบิ่งรถเพิ่นโทรนัดปู่นาคนี่ล่ะปู่นาคบ่ได้ไปพี่น้องใครจะไปไปหาเรารถเด้อ
ครับ
เราอยู่หันเราบ่ไปใช้หรอก
ปู่
เออ
ปู
เดือนชัยปู่เดือนชัย
หัวล้านเลื่อนคู่คือหยังนี่ปูแล้ว
บ่ เอาพิจารณาเอา พิจารณาปู่นาคให้ซ้ำนั่น
เอาให้ปูโชว์ให้นะบัด
อ่า
หัวล้านเลื่อน
โชว์โชว์ได้บ่ปู
เอาโชว์มาบ่เป็นหยังสิเป็นหยัง
โอ้
จ้า
เอา
อันนี้เด้อส่วนเลขปู่นาคมีแปดศูนย์เด้ออีเมียเพิ่นอีเมียเพิ่นทะลวง อีเมียเพิ่นทะลวงให้นะพี่น้องเด้ออ่าอีเมียเพิ่นทะลวงให้อีเมีย
บ่ให้ได้ถาม
บ่ให้ได้ถามให้พี่น้องต้องถามยากว่าอีหยังทั้งหยังเออขึ้นบนลงล่าง
ส่วนเม็ดเดียวคือตัวใดก็ปู
ส่วนเม็ดเดียวคือแปดศูนย์
จ้า
ครับ
วันเม็ดเดียวคือแปดศูนย์แปดศูนย์พี่น้องมีอยู่ซ้ำนั่น ไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พี่น้อง งวดนี้ก็คือสีเฮงๆอยู่ดอก อ่าเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่ เลขตัวนี้ปู่นาคแซว่าว่าท่านมีผู้ใดกล้าปล่อยได้นี่
ครับ
ข้าเจ้าไปปล่อยแต่ตัวอื่นหมด อ่าปู่นาคมีตัวเดียวนี่เท่านั้น อ่ามีตัวเดียวคือแปดศูนย์แค่นั้นละพี่น้องลงจอไปแล้วเรียบร้อย ไอพี่เห็นน้องป้องไปเห็นนะพี่น้องเด้อในปู่นาคบ่มีอีหยังหลายมีตัวเดียวนี่แท้นี่
แปดศูนย์บัดนี้อัน
เออ
ลักร้อยเอาหาใส่บัดนี้ปู
ลักร้อยปู่นาคมักหาแม่แม่เพิ่นว่าหัวหมูเนาะหัวมันก็หาเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
หัวหมูหัวมันก็หาก็เป็นตีใส่หาแปดศูนย์ก็ไปซื้อลอตเตอรี่หาแปดศูนย์ได้แล้วล่ะถ้ามันออกมาหาแปดศูนย์จริงยังก็ สิพ่อพ่อได้อยู่หวะไอ้มันถือของตัวเล็กก็สิพ่อได้สั่งกันอยู่ติ <laughs> เอาบ่ได้ถือโอกาสดีพี่น้องป้องไปมานั่งปล่อยเหล็กตะหนาอีพ่อเพิ่น
ครับ
<laughs> ไอ้อีพ่อได้ยินนำไอ้เพิ่นไปจับซุกใส่ให้เนี่ย
ให้เพิ่นเป็นสักขี
เพิ่นซอย
เป็นสักขีพยานเนี่ยมื้อนี้มันพาพอนี่แม่มื้อนี้
พยานให้ จ้าแม่น
มื้อนี้มันสำคัญพวก
พระ วันพระใหญ่
เอออีพ่อมันซุกใส่ให้แน่ให้ลูกหลานได้กินได้สร้างได้ท่านได้แปลงน้ำเนี่ยแทงว่าอย่างมุ่งหอให้เพิ่นอยู่อยู่หั่น
ครับ
ว่าท่านได้เฮ็ดอีหยังอยู่ข้าเฮ็ดอีหยังอยู่ อะไรเด้อพี่น้องเด้อเลขปู่นาคไม่มีอะไรที่จะปล่อยอีกแล้วมีตัวเดียวตั้งใจมาปล่อย
เอาหาศูนย์คือเขียนหลายเที่ยแท้
เอา
ฮะ ห้าศูนย์ห้าศูนย์สงสัยอยากเบิ้ลนะ <laughs> อีเวลาเราอยากเบิ้ล
ว่าที่เขียนหาแปดเป็นหาศูนย์แบบปู โอ้คือเป็นจังซั่น
ปูจำได้บ่
เออ อืม
ปีกายนี่เห็นอยู่ว่าไร
เออ
จำได้บ่ปู
จำได้เนาะ
แม่นเลขตัวใดบาทนี่
เลขเจ็ดหา
เจ็ดห้า
เลขเจ็ดหา
แล้วก็ห้าศูนย์มีบ่ข้างนั้น
มีมี
มี
ห้าศูนย์นี่ปู
มีห้า
มี
มี
ศูนย์ดิ
หาศูนย์
หาศูนย์แม่นบ่
แม่น
ห้าศูนย์ดิ
มันออกแม่นบ่
มือบวงสรวง
ออกอ่ะ
ออกแล้วเนาะ
เด้
แม่นจ้ะ
แล้วก็อีกวันนึง
เฮ็ดงานบวงสรวงมาหาศูนย์
มือเขาพรรษา
ครับ
เห็นมือเขาพรรษามานี่บ่จะเฮ็ดอย่างอย่างกว่าพูดเห็นเลขอยู่นี่คือกันอีพรเลขอีบายอีพรนี่ออกว่านั้นได้เก้า เก้าเจ็ดหาแล้วเก้าเจ็ดสามมันออกเจ็ดสามเจ็ดหานี่แหละถือว่านั่นก็ได้
เจ็ดห้า
อืม
ถือว่านั่นแต่ว่ามื้อนี้มันฮ้น
เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดสาม
เป็นตามมาหาอีพออยู่
ฮ้อนอย่างมาก
คันว่าฮะ
ฮ้อนอย่างมากบ่ปู
คนอยากมาแต่ว่าถามว่าเฮ็ดอยู่พุ่นไอ้มันหลายก็อยากเว้านะมันหลายตัว
อืมอืม
อ่าปล่อยเฮ็ดปล่อยตัวนี้ซะ
โอ้ยหาแปดแม่ปู
เอออ่ะ
อืมฮะ
คือไปเขียนหาศูนย์ดูแท้
เออสงสัย
เอาเขียนไหมเพิ่น
ไอ้พี่ชนะดาว
เขียนตั้งแต่เขียนตั้งแต่นิ้วมือเพิ่น
เว้าหลายบ่ได้เด้ มาหาอีพอมันโศกรถตัว
เออ
อืม
เนาะ
มาหาอีพอยามใดโศกยามนั้น
บ่แม่นเพิ่นสุก บ่แม่นปูสุกมือใส่บ่
จักแล้วไก่พี่น้องไปพิจารณาเอาเด้อ
โอ้สาธุปู
พี่น้องพิจารณาส่วนเลขปู่นาคมีตัวนี้เท่านี้ตัวนี้ตัวนี้ ส่วนเลขของปู่เพิ่นมีตัวนี้แต่ว่าเลขปู่นาคปล่อยห้าแปดศูนย์อ่าปล่อยแปดศูนย์เท่านั้นแต่ว่าเลขห้านี่คือปู่นาคมักส่วนตัว
ครับผม
เพราะว่าหัวหมูนะลูกเด้อคือสีลงเฮานี่ดิ คือสีเขาอันอันอันว่าว่าประทับร่างทรงเฮาน่ะเนาะแต่ว่าปู่นาคก็เป็นคนบ่ดีก็บ่เข้าบ่ได้ง่ายๆก็บอกอีพ่อเพิ่นอีพ่ออย่าลงเด้อลูกบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังสิมาขายหน้าขายตาลูกเต้าอยู่นี่บ่ได้เด้ก็เลยย่างหนอ้อมอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็บอกนะแปดศูนย์
ครับ
แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์อยู่หั่นล่ะอยู่หัวหมูนะลูกแปดศูนย์ แปดศูนย์บัดนี้ไปหางเบิ่งหางประทัดบัดนี้ออกมาก็แปดศูนย์ด้วยกันหางประทัดอยู่วัดหั่นน่ะ
ครับ
ก็เลยว่าปู่นาคว่ามึงละกูสิมังไปปล่อยไปผู้เดียว
อ๋อ
กูสิมังไปปล่อยไปแต่ตัวเด็ดผู้เดียวก็เลยได้ตัวเดียวมันอะไรแม่
ครับ
จ้ะ
ได้ตัวเดียวแค่นั้น อ่าเพราะว่าตัวอื่นก็ มันบ่มีหม่องสิปล่อยว่าปู่นาคบ่ได้ไปเอาเลขใส ปู่นาคบ่ได้ไปเอาเลขใส เมื่อคืนนี่ก็ปล่อยเลขให้เขาก็สี่เท่าไหร่สี่เจ็ดหกสี่หกเจ็ดบอกมันออกกันห้าน้อยสามตัวตรง
โอ้ห้าน้อย
ครับ
ๆนั่นแหละปล่อยเลขแล้วเนี่ยมันออกห้าน้อยแต่ก็บ่ได้ไปสนใจแล้วมันดอกเพราะว่ามือความตั้งใจมือนี้นี่มากหลายเลขแปดศูนย์เนี่ย
ปูเขียนเขียนหาแปดนะปูคะนิ่ง
เอา
เอาให้ปูเขียนจ้ะ
ห้าแปด เอาเติมเรียบ
เอาพูดทั้งใต้นี่ปู
ทางข้างใต้
เอาข้าง
ว่างๆ
ข้างใต้หมองว่างหมองนิ้วมือน่ะ
ใต้เลยครับห้าศูนย์แต่มันเบิ้ลอยู่หันละห้าศูนย์ เอาปูเขียนอะไรเด้อห้าแปดมาที่นี่ ครับ
นี่จบปาก
สงสัยสงสัย
อันนี้เลขสุดท้ายเลขขี่สงสัยนะพี่น้องนะ เลขสุดท้ายเลขขี่สงสัยพี่น้อง อ่าเลขอีเมลลันว่าเขียนลงอีกในนะหาแปด เราเขียนหาศูนย์สองเทือพี่น้องเอ
แล้ว
เลขคานิ่งเลขคานิ่ง เลขหาแปดแล้วว่ามันมีเบิดแล้วเหลือแต่ตัวนี้ก็เลยใส่ตัวนี้แล้วพี่น้องไปพิจารณาเลยนำให้แหลกแจกที่พิจารณาเอา
จ้ะ
ส่วนเลขของผู้นาคและคือห้าแปดศูนย์หรือแปดศูนย์แค่นั้น
ครับ
อ่าเพราะว่าส่วนมากเป็นไปได้ก็ใส่แปดศูนย์รถตรงๆโยนตั้มรถ ผู้ลางคนว่าเลขศูนย์มันบ่ใครมาออกทางหลังมันมาออกทางหน้ากะพิจารณาเป็นศูนย์แปดคือตัวนี้
ค่ะ
มันมีอยู่สำนั้นเด้ พิจารณาเบิ่งเอาว่าที่ผ่านมาเนี่ย เลขมันเคยออกจังสี่บ่ ส่วนมากไม่สิออกแต่ศูนย์น้ำศูนย์ออกก่อน
จ้ะ
อ่าศูนย์ออกก่อนสิว่าสิเป็นศูนย์ยังกระซังสิเป็นศูนย์ออกก่อนศูนย์ออกก่อนศูนย์ก่อนพี่น้องก็พิจารณาแต่ว่าผู้ดำเพิ่นบอกผู้นาคว่าแปดศูนย์
โอ้ยเด็ดเด็ดเลย
อ่า
แปดศูนย์เม็ด
เม็ดเดียว
เม็ด
เดียว
เม็ดเดียว
เดียวเม็ดเดียว
อ่า แถมมาซ้ำยังไปพ่อหางประทัดอีกโอ้ยเมื่อนั้นจน ตบเอิกเจ้าของหึอดไปอดไปอดไปถ้าไปปล่อยอยู่บ้านอดไปอดไปถ้าไปปล่อยอยู่บ้านมันจังพ้นเนาะนางวนเฮาลูกเอ้ยเลขมันสิออกอยู่หัวหมูเด้อแปดศูนย์น่ะเลขมันสิออกอยู่หัวหมูเด้อแปดศูนย์น่ะ
อัน
ก็เลยอั้นไว้เพราะอั้นไว้ก็ไปจุดประทัดบ่เนี่ย
ใหญ่เหมือนที่ถ่ายรูป
ไอ้ผู้ดำเพิ่นเป็นคนจุดประทัดเลขออกมาแปดศูนย์นี่แม่ลูกเต้าจนวิ่งเต้นดองๆเลยบนนั้น ไอ้เจ้าว่าเอาทำให้ไปให้ได้บุญได้สร้างให้ได้ท่านได้ขึ้นไปวัดป่าพุทธวันอีกครั้งหนึ่งเด้อ
เฮ้ยไม่
พี่น้องป้องปายทั้งหลายก็ได้เอาแต่ละช่องมีหยัง สอบถามอีกว่าเลขปู่นาคจังไหนจังไหนปู่นาคมีซ้ำนี่
วันนี้มีเท่านี้แม่นบ่ปู
งวดนี้มีเท่านี้ขั้นว่าไปแล้วมันหลายตัวนี้แม่
แม่นถือกระ
ครับ
อ่า
ถือกเนาะปูเนาะ
ถือก็ถือเท่านั้นก็คือจังสิบเจ็ดน่ะ
อืม
ครับ
อ่า มันมีสำนันเด้
ครับ
มีเท่านี้
พอถือเก่าไหมงวดหน้า
โอ้ยมันมีวันพระมันได้มีคนเดียวเนาะ เออวันพระมันได้มีคนเดียวน่ะ
มันสิไป ถือล้านถือล้านแตกล้านแตก
งวดนั้นมาบวงสรวงอยู่นี่กัน
นะ
ล้าน
งวดมาบวงสรวงปู่บอกว่า
ยาบาแตกล้าน
บาป้าไว้ก็บ่ฟังแม่นอีหลีเนาะ
อืมแม่นท่านมาหาพอผลยามใดมันบ่เคยผ่านแต่เทื่อนะ
แตกล้าน
ป้าป้าไว้ก็บ่ฟัง
แตกล้าน
อาพาไปกับบ่ฟังวันนั้นเนาะพอเนาะ
ครับ
ปากก็ไม่ใช่แต่บ่กล้าเว้าดอกเรื่องอันซุมื้อเนี่ยบัดบ่นำปลาปลาพาไว้ก็บ่ฟัง
งวดนี้ไปจั่งไหนปู่
ปังฮะ
บาป้าไว้บ่งวด
อันนี้บ่กล้าเว้าบ่ บ่บ่บ่ได้เอาอยู่นี่น้ำอีพอ
อืม
อ่าบ่ได้เอานี่ออกไปบนสีย่างสีเลี้ยวขึ้นเบิ่งนี่ว่าสิเห็นตัวใด
ครับ
อ่าแต่ว่าให้เห็นแปดศูนย์นี่เด้อพ่อเอ้ยให้เห็นแปดศูนย์ลูกบ่จะเอาหลายตัวหลายบองหลายที
ว่าท่านได้ซองปูบอก
บ่แล้วมานี่ก็ฮักแล้วว่ากราบกราบแล้วก็อีพ่อสินย่างมาเนี่ย
ครับ
จ้า
ว่าท่านได้ไปเลาะไปซ่องทางใดเลย แต่ว่าก็ดีใจอยู่ดอกว่าได้มากราบเพิ่นแล้วที่จริงสิเข้าพรรษาว่าสิมา มาบ่ได้ติดภารกิจลงไปรับปริญญาลูกชาย อืมไปรับปริญญาลูกชายแล้วค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยบ่ได้มา ว่างๆก็พากันไปเรียนน้ำเลยเด้อ
ครับ
จะขี่กายได้เห็นว่าทางขี้ตมเห็นว่าทางขี้ตมเที่ยวก็ได้จะสกายไปบ้านม่วงตาผู้นาคสิงเมืองไงเด้
ขึ้นมาอยู่ขึ้นมา เออวัน
บ่แม่นว่าปู่นาคบ่สิงเด้ ปู่นาคสิงเบิ่งไงเด้ว่าไปทางใดนั่นน่ะ
เรียนเชิญเด้อวันที่หนึ่งหน้าตุลา
กายนา ลบหน้าลบหลังอ้อมอยู่
เรียนอยู่
เออว่ามันอยู่หั่นนั้นจะเป็นยังเขาว่าเข้ามารัฐธรรม ที่บอกรัฐบาลเนี่ยเขาเจ้าลาดยางให้โยมมันยากไรนะ
เอาเอาปู่
ถ้ากันเว้ากันอยู่
นะ
ได้ยินได้ยินข่าวว่าวันที่หนึ่งปู่สิเฮ็ดหยังครับ
ที่ในงานวันเกิดปู่นาค
อ๋อ
เรียนเชิญพี่น้องกว้างไปยังมือเศร้าบวงสรวงบวงสรวงระบอกเรียกความตัวเดียวนั่นแหละ เท่านั้นแหละวันที่หนึ่งนะหนึ่งตุลายามมื้อแรงมากก็ไป สวนเสหาน้ำกันก็สิมีดนตรีนั่นละคือเก่านั่นละเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานอันเสริมพระเจ้าของบ่อย่างนี้นางสวดมนต์ละก็แล้วเด้ อันลูกหลานก็ไปอีพ่อก็จะมาแตะสวดมนต์หลายให้เขาได้มวนได้ยินน้ำแน่ให้ร้องเพลงร้องนั้นเนี่ยอาก็เฮ็ดไปตามโลกมนุษย์เนาะเนี่ยเฮาอยู่นำคนส่วนหลาย เฮาบ่ได้อยู่ตัวผู้เดียวเขาก็อยู่ตัวผู้เดียวเขาก็ย่างเข้าป่ารับแล้วแจกนั่นก็แล้วทั้งนี้น่ะเอาสมมาพระควรแล้วล่ะเนาะเห็นกันหมดทุกคนทุกคนแล้ว
ครับ
ครับ
อ่ะ
อ้าวสวัสดีเด้อพี่น้องว่าไปเอาแปด
ครับ
สวัสดีครับ
ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ